สวัสดีครับเพื่อนๆมีดเดินป่ามีดการเกษตรครับผม วันนี้ครับอยู่ที่ โรงงานของช่างเอกนะครับ ก็อยู่ด้วยกันจนค่ำเลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูครับบรรยากาศด้านหลังครับ นะครับ วันนี้นำเหล็กเทพนะครับ เหล็ก เอ็น หกเก้าห้า นะครับ มาให้พี่เอกหรือว่าช่างเอกของเรานะครับ เก็บงานเพิ่มนะครับ งานนี้ต้องใช้ ประสบการณ์แล้วก็ความสามารถของช่างนะครับในการทำนะครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูนะครับว่า มันเป็นยังไงนะครับ แล้วก็เก็บงานไปจนถึงไหนแล้วนะครับ ไปเลยครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา หกโมงกว่าแล้วนะครับ ยังพอมีแสงสว่างในการทำทำงานนะครับ นี่แหละครับ อันนี้ทดลองถาบเซฟการ์ดอ๋อเป็นตัววัดจีก็
มาเต่า แต่ต้องใบไว้
เขาเรียกว่าไหลไหลมีดนะอันนี้ไหลมีด นี่ครับเหล็ก เอ็น หกเก้าห้า เหล็กเทพตัวหนึ่ง ถ้าเทียบเกรดนะครับ เทียบเกรดก็ S U S สี่ สี่สี่ศูนย์ C หรือเปล่าพี่เนาะเบรกเนาะ
ประมาณนั้นแต่ดีดีกว่าสี่สี่ศูนย์สี่
ประมาณนั้นแล้วก็ แล้วก็มี อีกประเทศหนึ่งมันเรียกว่า สี่สี่ศูนย์ C ครับนะ
อืม
เทียบเกรดนะมันมีมันมี สี่สี่ศูนย์ C แล้วก็ S U S มันกำกันนะ มีสองตัวนะ แต่ตัวนี้เป็นเหล็กของออสเตรียนะครับเป็นเกรดของบริษัทโบเลอร์นะครับโบเลอร์อยู่นะครับ ก็เป็นเกรดของออสเตรียนะครับ เอ็น หกเก้าห้า Steel นะครับเหล็กต้านสนิม สนิมแทบจะไม่ค่อยขึ้นนะครับ นี่ ทำไหล ขีดไหลไว้เดี๋ยวผมให้ดู เนี่ย ขีดไหล
เล่นไปปาดเพิ่ม
เสร็จ อะไรไปดูเล่มที่ปาดงานเสร็จนะครับ มีสองเล่มเดี๋ยวผมให้ดู อันนี้เป็นงานตัวอย่างนะครับ ปาดเสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะให้น้องๆ ไปเก็บงานต่อน้องๆในกลุ่มนะครับ เดี๋ยวไปดูที่สว่างๆกันนะ อ่าตรงนี้ก็ได้แล้วครับนี่ครับเห็นไหมครับ โคตรสวยเลยนะครับ การดีไซน์การออกแบบเป็นงานร่วมสมัยนะครับ เพื่อนๆลองไป search ดูได้ครับ เหล็ก เอ็น หกเก้าห้า เป็นยังไงนะครับ มันเป็นเหล็กเทพเลยนะครับเทพจริงๆแข็งไม่พอนะครับ แข็งไม่พอมีค่าต้านสนิม มี ซี อาร์ คือโครเมียมอยู่ที่ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเทียบจาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีค่าต้านสนิมน่าจะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับ แปดสิบ ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับ เพื่อนๆใช้งานแล้วก็ทิ้งไว้เลยครับ สองสัปดาห์สนิมมันก็ไม่ค่อยขึ้นนะครับ เนี่ย เป็นทรงมีดแคมป์นะครับ เดี๋ยวรองานสำเร็จนะครับ รองานสำเร็จ แต่ถ้าใครสนใจแบบนี้เลยเนี่ย ไปชุบเองนะครับไปชุบเองแล้วก็ไปเปิดคมเองนะครับ ไปเก็บงานต่อเองนะครับสนใจแบบนี้เลยก็ ติดต่อมาได้เลยนะครับถ้าคนไหนมีความรู้เรื่องช่างนะครับ มีความรู้เรื่องช่างก็ซื้อแบบนี้ไปเลยก็ได้ครับราคามันก็ ไม่แพงเท่าไหร่นะครับแต่ก็ไม่ได้ถูกมากเพราะต้นทุนมันมาสูงนะครับต้นทุนมาสูงจริงๆเฉพาะเหล็กนี่ก็ เหล็กเส้นอยู่ที่ ความกว้างแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้ามิลก็ถ้าเทียบเป็นเซนก็ สิบห้าจุดห้า เซน นะครับ ยาวสองเมตรนิดๆก็ ตกอยู่หมื่นกว่าบาทแล้วนะครับ เหล็กมันแพงนะครับแล้วก็เราก็ไปจ้างเขาตัดเลเซอร์ขึ้นรูปแค่เลเซอร์ขึ้นรูปนี่ก็ เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับงานเนียบเลยนะครับเนี่ย ใครสนใจก็ลองดูนะครับลองดูลองดูทักทายมาได้นะครับ ถ่ายมาได้ อยากให้มีใช้นะครับ เอ็น หกเก้าห้า นะครับ เนี่ยไม่เล็กนะครับใบอยู่ประมาณ เกือบเกือบเจ็ดนิ้วถ้าผมจำไม่ผิดนะครับเกือบเกือบเจ็ดนิ้ว อืม น่าจะประมาณ หกจุดเก้า หรือเปล่านะครับยังไม่แน่ใจ เอาเป็นว่าทักมาก็แล้วกันครับเดี๋ยวจะวัดให้ดูครับจะวัดให้ดูเนาะ สวยจริงๆนะครับ มาดู เนี่ยชุดนี้มีอยู่กองนึงเลยครับ ยี่สิบกว่าเล่มนะครับ โอเคสนใจก็ทักมานะครับ